สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดตั้งศูนย์รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสลตตรเพื่อให้การบัญชาการด้านการรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างมีระบบและเป็นเอกภาพโดยในส่วนของตำรวจนั้นพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะโฆษกศูนย์บอกว่าตำรวจต้องปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยในทุกห้วงเวลาของการเลือกตั้งเริ่มตั้งแต่ห้วงก่อนการเลือกตั้งตำรวจต้องรักษาความปลอดภัยสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสถานที่พิมพ์บัตรรวมถึงปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งในทุกรูปแบบซึ่งจะต้องวิเคราะห์ว่ามีความเชื่อมโยงกับมูลเหตุทางการเมืองหรือไม่และยังจะมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมครั้งใหญ่ก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในห้วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ด้วยภารกิจต่อมาคือการรักษาความปลอดภัยระหว่างการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งชุดสืบสวนหาข่าวชุดรักษาความสงบเรียบร้อยชุดเคลื่อนที่เร็วระงับเหตุและชุดป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งรวมถึงช่วยจัดการจราจรอย่างไรก็ตามสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้มีหน่วยเลือกตั้งมากถึงกว่า เก้าหมื่น หน่วยคาดว่ากำลังตำรวจกว่าแสนนายที่มีอยู่นั้นอาจดูแลได้ไม่ทั่วถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้เตรียมประสานงานผ่านกกต.เพื่อขอสนับสนุนกำลังทั้งฝ่ายปกครองทหารหรือหน่วยอื่นๆเพิ่มเติมอีกประมาณ สองหมื่น นาย
เราก็เลยมีการขอกำลังเพิ่มเติมกกตไปนะครับ ก็ทางปกครองครับเขาเรียกว่าเจ้าที่ทางปกครองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทางผู้ว่าเองนะหรือหรือฝ่ายปกครองเองเนี่ยเอาคนมาช่วยเราเกือบสองหมื่นคนเราเป็นกฎหมายนะครับเราร้องขอกกตก็ไปเขาเรียกว่ามอบแต่งตั้งเจ้าที่รักษาความปลอดภัยตามที่หน่วยเลือกตั้งที่ยังขาดอยู่มาเอามาเสริมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อีกภารกิจสำคัญคือการรักษาความปลอดภัยในการขนส่งบัตรเลือกตั้งซึ่งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้อำนวยการสลตตรกล่าวว่าจะระดมกำลังตำรวจทุกหน่วยในสังกัดเพื่ออารักขาขบวนรถขนส่งบัตรเลือกตั้งทั้งก่อนและหลังลงคะแนนด้วยความปลอดภัยสูงสุดตลอดเส้นทางจนกว่าจะถึงที่หมาย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดแผนรองรับนะครับ แล้วก็มีการประชุมตั้งศูนย์อำนวยการประสานการปฏิบัติทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้การภารกิจการขนส่งบัตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นอกจากการเตรียมพร้อมทั้งคนและความรู้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำบุคลากรคือการปฏิบัติหน้าที่โดยวางตนเป็นกลางเพื่อให้ประชาชนมั่นใจและวางใจได้ว่าการเลือกตั้งครั้งสำคัญของประเทศไทยในครั้งนี้จะเป็นไปโดยราบรื่นโปร่งใสอย่างที่สุดธิดารัตน์วงศ์พจนีรายงาน